บีบหัวใจ ลูกชายวิรดาวงศ์เทวัญร้องเรียกแม่ให้กลับมาไวๆยังคงรอปาฏิหาริย์นางเอกลิเกดัง วิรดาวงศ์เทวัญที่ได้ป่วยไข้เลือดออกชนิดรุนแรงยังไม่รู้สึกตัวมาเกือบ2 เดือนล่าสุดกุ้งสุธิราชวงศ์เทวัญพี่ชายพร้อมด้วยคุณแม่ทวีปวงศ์เทวัญและน้องวาคินลูกชายของวิรดาพร้อมด้วยกลุ่มแฟนคลับกว่า50 คนได้รวมตัวกันทำบุญที่วัดอมรินทรารามวรวิหารหรือวัดหลวงพ่อโบสถ์น้อยโดยกุ้งสุธิราชได้เผยว่าทำบุญเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับวิรดาวงศ์เทวัญหรือวิพินวดีภูวรุ่งเรืองหิรัญที่นอนพักรักษาตัวอยู่ในห้อง ICU มานานกว่า1 เดือน 12 วันหลังล้มป่วยด้วยโรคไข้เลือดออกชนิดรุนแรงอาการยังวิกฤตไม่ได้สติและมีอาการสมองบวมจากการติดเชื้อไข้เลือดออกทั้งนี้ได้เผยคลิปบีบหัวใจจากผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งโดยได้โพสต์คลิปโมเมนต์สุดสะเทือนใจขณะที่กุ้งสุธิราชพร้อมด้วยครอบครัวและเหล่าแฟนคลับกำลังร่วมกันทำบุญปล่อยปลาที่ท่าน้ำน้องวาคินลูกชายวิรดาได้ร้องตะโกนเรียกแม่ด้วยว่าแม่วิกลับมาไวๆวาคินรออยู่เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่สะเทือนใจแฟนๆเป็นจำนวนมาก
พอแล้วพอแล้ว